สวัสดีครับ วันนี้ผมโอม RegentHome Car เช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมพามาดูกับรถราคาถูกๆนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับรถเก๋งซีดาน สี่ ประตูนะครับ รุ่นประหยัดน้ำมันด้วยนะ ก็คือคันนี้เลยนะครับ Nissan Almera นะครับ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง ตัว V นะครับ ปี สองพันสิบสาม คันนี้นะในทะเบียนเขาเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ผมมองแล้วเนี่ย มันดูเป็นสีเทาดำนะครับ สวยเลยคันนี้นะ ราคาดีมากๆนะครับ เป็นรถเทิร์นนะครับของลูกค้าเอง เพราะฉะนั้นเป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ ลูกค้าสำหรับคันนี้ราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์เริ่มต้นผ่อนประมาณ สามพัน กว่าบาทนะ ลูกค้าสวยสภาพดีมากๆ อันนี้คือเรายังไม่ได้เก็บงานอะไรเท่าไหร่นะ เราแค่ล้างทำความสะอาดเท่านั้นนะครับ ก็ได้สภาพสวยแบบนี้เลยนะครับ คันนี้นะลูกค้าออปชั่นก็คือ เป็นรถอีโคคาร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเครื่อง พันสองร้อย นะครับ ดวงไฟคือใหญ่ๆเลยนะ เป็นตาเพชรนะครับ กระจังหน้าสวยๆแบบอัลเมร่าเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบนะ ด้านข้างมาดูตรงล้อกันบ้างนะ เป็นแม็กสีโครเมียมแบบนี้นะครับ เป็นแม็กสี silver สีเป็นแม็กสี silver นะครับ แล้วก็เดี๋ยวยางเดี๋ยวเราหาเปลี่ยนปีใหม่ๆให้นะครับ ด้านข้างก็สวยงาม มีกันสาดมาให้นะครับ กระจกมีครบนะครับ แล้วก็แต่งลายแถบโครเมียมด้านข้างมาให้ด้วยนะ ประตูมือจับก็เป็นประตูมือจับอัจฉริยะด้วยนะครับนะ ราคาถูกแต่ออปชั่นคือให้มาครบมากๆนะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มจริงครับ ด้านหลังของเขาก็สวยงามเลยนะครับ มี park sensor อะไรมาให้ครบนะครับ เป็นเกียร์ Electronic ซี วี ที ด้วยสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับนะ สปอยเลอร์ด้านหลังก็มีมาให้นะลูกค้านะครับ แล้วก็สวยจริงๆนะ ตัวนี้และราคาผ่อนประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้น ถ้าใครอยากได้รถราคาถูกๆนะ ใช้งานขับดีๆนะครับ คันนี้แนะนำมากๆนะ เพราะว่าราคาก็ไม่แพงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ ว่าสวยเหมือนด้านนอกหรือเปล่าเอาละครับสำหรับด้านในนะก็สวยเหมือนกันเลยนะครับ ลูกค้าภายในจะเป็นโทนสีดำนะ ก็เป็นรถขนาดไม่ใหญ่มากนะ แต่ก็ไม่รู้สึกอึดอัดอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าเป็นผู้หญิงหรือคนตัวเล็กๆเนี่ยก็คือนั่งสบายแล้วนะครับ มาพร้อมระบบ push start ด้วยคันนี้นะ นี่รถผ่อน สามพัน กว่าบาท push start อะไรมาครบนะ ปี สิบสาม นะ แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวด้วยนะครับ นี่แอร์เย็นมาก นี่แอร์แรงเลยล่ะครับนะ แล้วก็ใช้งานได้ดีทุกระบบนะ เราเช็คมาแล้วนะครับ ผ่อนก็ไม่แพง นี่สภาพดูลูกค้า ข้างบนเงี้ยนะ สภาพดีมาก อันนี้พลาสติกยังไม่แกะออกเลยซ้ำนะครับ แล้วก็เครื่องเสียงอะไรต่างๆ พวงมาลัย multifunction มีให้นะ เพิ่มเสียงลดเสียงวิทยุได้เลยนะครับ ลูกค้านะ ก็คือ รถใช้งานนะ ผ่อน สามพัน ประมาณนี้นะครับ ก็สวยเลยแหละ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็เบาะผ้าสีดำนะ สวยสภาพดีจริงๆลูกค้า ใครได้คันนี้ไปถือว่าคุ้มมากนะ แล้วก็ ประหยัดทั้งราคารถและก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เพราะเครื่องพันสองเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง สำหรับด้านหลัง รถโครงเขาไม่ใช่โครงรถตัวใหญ่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าก็ค่อนข้างนั่งสบาย นะ นี่ นี่ มีที่พักแขนมาให้ด้วย นะลูกค้า แถมที่วางแก้วน้ำมาด้วยนะครับ ลูกค้านะ คันนี้นะครับ ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ มีช่องทางการติดต่อการจองได้หลายช่องทาง ผมแนะนำเลยนะว่าถ้าใครอยากได้ต้องรีบจองมาก่อนเลยนะครับ เพราะว่า คันนี้น่าจะไปไวมากๆนะครับ ลูกค้านะ ถ้าอยากจองนะครับ โทรมาที่เบอร์ด้านล่างก็ได้นะครับ หรือลูกค้าจะแคปหน้าจอวิดีโอนี้นะครับ ส่งมาที่ แอท ไซน์ RegentHome Car ก็ได้เช่นเดียวกัน นะครับ สภาพคือสวยจัดนะครับ ลูกค้าอันนี้แค่ล้างอย่างเดียวนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดแบบลึกๆนะครับ แต่ก็สวยมากๆแล้วนะ นะ เดี๋ยวเราไปสรุปโปรโมชั่นด้านหน้ารถกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ Nissan Almera ตัว หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันสิบสาม นะครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ ออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่าย โปรโมชั่นตอนนี้เรามีเหมือนเดิม จอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้รับส่วนลดหรือเงินกลับบ้านไปเลย สองหมื่น นะครับ หรือลูกค้าจะเลือกเป็นโปรช่วยผ่อน ช่วยผ่อนสูงสุด สอง ปี งวดละพันช่วยไปเลยนะฮะ ลูกค้าก็จะผ่อนถูกลง และยังไม่พอยังมีโปรขับฟรี หกสิบถึงเก้าสิบ วันพ่วงไปด้วยนะครับ ดอกเบี้ยของเรานะครับ เริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ถ้าใครสนใจรถมือสองสวยๆ ขับขี่ดีๆ แล้วก็ประหยัดน้ำมันคันนี้แนะนำเลยนะครับ ถ้าลูกค้าชอบนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเรา หรือว่าช่อง Facebook ของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ